ไปแล้วเนี่ย
อุ้ยแดงแดงเด็ด
หล่อไปนะ
โอ้ยหล่อ ไม่ไหวแล้ว
ครับ
เห็นไหมเห็นไหม ดูดูดู เอาไหมเอาไหมเรามีปั๊มให้นะ
ต่อไปไหน ที่กล้องอ่านเขาคืออ่านไม่ออก ไม่เต้นให้เต่าดูเลย
ขับเองเฮ้ยลืมถ่ายรูป
พัดพัดพัดจริงเหรอพัดตา
ชาเราปั๊มให้ไหม
อะไรคือมันไม่ได้วาดนะเว้ยมันปั๊มเว้ย เป็นนกสวัสดีค่ะ อะไรลูกน้องสวยไหม ปวดด้วย
อะไรอ่ะได้ไหม
เอาไง
พี่ข้าชา
ใครปั๊ม
คนนี้หวัดดีกี่รอบแบบ แน่นอน เอาโปถ่ายให้ด้วยสิ
เยอะไปไหมนั่นน่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไป
เราอย่าเพิ่งไปเลย
เอายิ้มเอายิ้มด้วยนะ
ไม่ไป
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เอ๋ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเปล่า บอกเลยไม่ต้องเข้ามา
เขามาเข้ามา
เปล่า
ไปดิไปดิ
ข้างหน้าไปด้านหน้า เอายิ้มนะเอายิ้ม
ชื่ออะไร ไม่คุยกับ
เป็นทีหลังทีหลัง ทีหลังเป็นทีหลัง
จานน่ารัก
ยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้ให้ไม่เชื่อดู
กลับมาหาพี่หน่อยเร็ว
โอ้โห
เดี๋ยวเจอกันมา
พี่เต่าไปไงอะเนี่ย พี่เต่าไปไงเนี่ย
เต่าไม่ได้ไปอ่ะบ๊ายบาย
หนูก็ไม่ได้ไปมาหาตามสัญญาว่าเจอกันพรุ่งนี้
เอาไปเลยไปเลย
สวัสดีครับทุกคน
เราต้องลาพี่เต่าตรงนี้ใช่ไหม
เจอกันครับ
พี่เต๋า
โอเคครับเจอกันครับเจอกันครับ โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้
กลับบ้านแล้วนะ
รอที่ร้านแล้วก็ยังเล่นอยู่
ไม่ไปนะ ยังไม่ได้ให้จริง
เหมือนกัน
แต่ว่าเจอพารากอนเหรอเจอครับ
แต่ง
เดี๋ยวก่อน